สวัสดีครับสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมพบกับ Bao Yah On Tour พี่น้องกับผมมาแล้วพี่น้องกับผมวันนี้ได้เมนูนี้พี่น้องกับผมคั่วเห็ดเผาะใส่หมูพี่น้องกับผมโอ้โหเป็นคั่วกะทิพี่น้องสูตรบ่าวยะนะครับใส่ใบชะพลูพี่น้องใส่ใบชะอมแซ่บๆพี่น้องเห็ดเผาะหนังโอ้โหอ่ะพี่น้องข้าวสวยให้เขาครับผมนี่นะพี่น้องอืมข้าวสวยอ่ะนี่แหละพี่น้องครับผมนี่อืมคั่วกะทิหอมๆอ้าวบ่ต้องไว้ร้ายใหญ่ห้างพี่น้องครับผมพาพี่พาน้องลงมือกินข้าวกินน้ำนำกันครับผมไปครับอืมพี่น้องอืมเมนูนี้บ่าวยะเคยทำแล้วนะครับอืมเห็ดเผาะหนังกรุบกรุบอืมอืมอืมน้องอืมเออแซ่บพี่น้องเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับสูตรบ่าวยะแซ่บแน่นอน ราดข้าว ตักใส่ปากคำใหญ่ อืม อืมเออ มาเด้อครับพี่ๆน้องๆสู้ทุกคน โลกโซเชียลโลกออนไลน์ต่างประเทศต่างประเทศ ทางคุณหากินเห็ดเผาะยากนะพี่น้อง ไม่ใช่เห็ดผึ้งเนาะเห็นประเทศใดเห็ดผึ้ง แซ่บโอ้ย เห็ดเผาะ แตกใส่ปากพี่น้อง อืม แต่ว่าบางดอกมันก็สิเหนียวนะพี่น้องนะครับเพราะว่า บางคนถามว่า หน้านี่นะพี่น้อง หน้าหนาวเนี่ยบ่อยากยังมีเห็ดเผาะกินนะครับ ก็คือแม่หามาให้นะครับแล้วก็บ่อยากเอามาแช่ช่องฟิตไว้นะพี่น้องวันนี้มันก็อาจจะแก่ไปนิดนึงพี่น้องแช่ดนนะครับ แช่หลายเดือนนะ อืม แต่ยังกรอบอร่อยอืมสุดยอด เห็ดเผาะ อืม ครับ โอเคครับพี่น้องครับผมมื้อนี้พี่น้องบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมพาพี่พี่น้องนะครับกิน คั่วเห็ดเผาะนะครับใส่หมูพี่น้องครับผมแซ่บๆเหมือนกันนะครับผมกะแต่เกิดไปยากครับผมกินไม่ดีกินไม่สุภาพวาจาไหนที่ไม่เหมาะสมพี่น้องมูมามยังกระซามพี่น้องครับผมกราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ทุกคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง